สรุปผลการดำเนินงานตามภารกิจของแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพะเยาดังนี้ 1. โครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยการปลูกผักสวนครัวในทุกครัวเรือน และขยายผลโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จังหวัดพะเยาได้ดำเนินโครงการดังกล่าวในพื้นที่ 9 อำเภอจำนวน 115,570 ครัวเรือน และมีครัวเรือนที่ปลูกผักอย่างน้อย 10 ชนิดจำนวน 115,570 ของครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งคิดเป็น100%ของครัวเรือนที่ปลูกผักสวนครัว 2. น้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการสร้างสุขอนามัยให้กับเด็กและแม่ เติบโตอย่างถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐานสุขลักษณะ จังหวัดพะเยามีศูนย์เด็กเล็กภายใต้กรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจำนวน 146 แห่ง มีเด็กเล็กที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดูแลจำนวน 4,239 คน แบ่งออกเป็น 1. จำนวนเด็กเล็กที่เติบโตตามวัยหรือเกณฑ์ 3,982 คน และ 2. จำนวนเด็กเล็กที่ไม่เติบโตตามวัยหรือเกณฑ์จำนวน 257 คน 3. โครงการส่งเสริมการใช้ผ้าไทย น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อพัฒนาการสวมใส่ผ้าไทยทุกช่วงวัยทุกโอกาส ได้จัดการประกวดการออกแบบตัดเย็บผ้าไทยให้มีความหลากหลายในระดับจังหวัดและระดับประเทศ จังหวัดพะเยาได้รณรงค์ให้บุคลากรของทุกส่วนราชการสวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน โดยประกาศเป็นวาระจังหวัดพะเยา และจากการดำเนินโครงการดังกล่าว ได้สำรวจข้อมูลการจำหน่ายผ้าไทยในจังหวัดพะเยาพบว่าผู้ประกอบการโอท็อปมียอดรายได้รวมของทุกอำเภอเป็นเงินจำนวน 1,800,000 บาท และ 4. โครงการครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อการคัดแยกขยะแห้งขยะเปียก เพื่อให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ จังหวัดพะเยาได้รณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะเพื่อให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์ ต่อยอดจากโครงการครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม จังหวัดพะเยามีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 114,375 ครัวเรือน มีครัวเรือนที่มีการคัดแยกขยะเศษอาหารเพื่อจะทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนจำนวน 104,460 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 91.33